มาทายดวงรายวันกันนะ โดยจะเริ่มจากชาวอาทิตย์ไปจนถึงชาวเสาร์ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์ใส่คอมเมนต์กดแชร์นะคะ ติดตามกันด้วยในช่องบุ๊สิบุ๊ nine one one ค่ะ เริ่มค่ะ ชาวอาทิตย์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวอาทิตย์เป็นพลังงานธาตุไฟตามตัวตนของคนเลยนะคะ และจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน การทำงานสื่อแบบนี้ว่าจะต้องต่อสู้จะต้องฝ่าฟัน แต่มันสามารถชนะได้ด้วยความอดทนความมุ่งมั่นจริงจังสำหรับคุณเลยนะ มาในเรื่องของการงานก่อนนะ การงานสำหรับคุณคือมันอยู่ในโหมดของช่องทางการเลือกการตัดสินใจ อืม เป็นยังไงล่ะ อย่าเพิ่งท้อถอย อย่าท้อแท้ ใช้พลังงานชีวิตและเอาชนะทางเลือกนั้นให้ได้นะคะ บางครั้งอาจจะมีบางอย่างที่คนนำข้อเสนอมาให้คุณด้วย แล้วคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือก A หรือเลือกทาง B ดีนะคะ เอาเป็นว่าคุณสามารถหาข้อมูลก่อนตัดสินใจและดำเนินการไปได้เลยนะ ในเรื่องของการใช้จ่ายทางด้านการเงินบอกแบบนี้ว่าใช้จ่ายเยอะไปแล้วหรือเปล่า อย่าใช้เยอะช่วงนี้เป็นช่วงของการพัก การหยุดการใช้จ่ายไปก่อน และถ้าคุณจะมีโอกาสเสียเงินในกรณีที่คุณจะต้องเอาเงินไปรักษาตัว เพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้นะคะ คุณอาจจะนำเงินไปเป็นเหมือนกับว่าเป็นการจ่ายดูแลสุขภาพประจำปีได้นะคะ เหมือนไป check up ร่างกายอะยังไงวันนี้จะเป็นเรื่องของการเสียเงินมากกว่าจะได้รับเงิน ส่วนเรื่องความรักบอกแบบนี้เลยว่ามีความ happy มีความมั่นคง มีความสมบูรณ์แบบอย่างนี้ ความรักมีความสุขนะคะ โดยเฉพาะสาวๆนะ ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะคะ วันนี้มีโอกาสดี มีข่าวแบบว่าบางคนน่ะต้องการท้อง ต้องการมีลูก เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่คุณ happy สมหวังในเรื่องของการมีบุตรได้ด้วยนะคะ ชาวจันทร์คะ วันนี้พลังชีวิตของชาวจันทร์ได้เป็นพลังงานของธาตุดินด้วยไพ่ The World เลยนะคะ วันนี้คุณจะมีความหนักแน่นมั่นคงมีความสามารถทำอะไรสิ่งที่คุณรอคอยจะได้กลับมาในวันนี้จากความสามารถของคุณ วันอื่นจะไม่ดีแต่วันนี้ดีมากมายแถมการเงินจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้เป็นวันดีในเรื่องการเงินได้ด้วย ถ้าคุณยังไม่ได้รับเงินหมายถึงมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณคุณคว้าไว้และมันจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินให้กับคุณได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการทำงาน วันนี้การทำงานไม่เหนื่อย การทำงาน อยู่กับเพื่อนร่วมงานถ้าคุณทำงานประจำถือว่าเพื่อนร่วมงานดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัวไม่เหนื่อยไม่หนักล้าแล้วก็มีโอกาสที่บางอย่างอ่ะเขาจะมีการรื้อฟื้นงานนั้นกลับมาทำใหม่นะคะและคุณจะอยู่ในหนึ่งในทีมงานของเขาด้วยนะคะแต่ถ้าคนทำธุรกิจและทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กจะดีมากมายนะคะส่วนเรื่องของความรักวันนี้เป็นความรักที่ happy เป็นความรักที่คุณไม่ได้แค่ happy ในเรื่องความรู้สึก happy ในเรื่องการสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวคุณด้วยนะคะวันนี้เป็นวันดีสำหรับชาวจันทร์เลยนะ ชาวอังคารคะวันนี้พลังงานชีวิตของคุณเป็นพลังงานด้วยไพ่ธาตุไฟนะคะมันจะขับเคลื่อนความเป็นนักวางแผนทำอะไรแบบที่พื้นฐานที่มีลักษณะทำอะไรต้องรวดเร็วแต่วันนี้คุณลงมือทำและจริงจังมีความเป็นผู้นำบริหารและโดดเด่นในเรื่องของการงานดังนั้นเราจะมาดูกันที่การงานกันต่อการงานคุณจะได้คนร่วมงานถ้ามีลูกน้องลูกน้องดีด้วยนะคะแต่ถ้าคุณยังไม่ใช่หัวหน้างานคุณคือคนที่บริหารและดูแลการงานจับต้องงานนั้นทำงานได้เป็นอย่างดีจนเจ้านายไว้ใจกันเลยทีเดียวในเรื่องของการเงินการเงินแบบนี้นะคะเรียกว่าคุณไม่ต้องกังวลในเรื่องของการไม่มีจะกินเลยมีกินแน่นอนนะคะมีปัญหาอะไรจะมีคนคอย support เวลาคุณมีปัญหาสามารถปรึกษาได้โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศชายอาจจะเป็นคุณพ่อของคุณก็ได้นะคะคนที่มีอายุสูงวัยหน่อยเป็นคนผิวขาวจิตใจเป็นคนผิวขาวจิตใจดีนะส่วนในเรื่องของความรัก ชาวอังคารคะวันนี้ดุเด็ดขาดมั่นคงจริงจังอย่าให้ชาวอังคารโกรธนะคะพลังอำนาจจะมาแบบเด็ดขาดจริงจังน่ากลัวรักแล้วรักจริงเกลียดแล้วเกลียดแรงด้วยเช่นกันนะคะ ชาวพุธคะวันนี้พลังชีวิตของชาวพุธเป็นพลังงานของไพ่แปดดาบนะคะวันนี้คุณจะอยู่ในเรื่องของมองอะไรเป็นอุปสรรคปัญหาทั้งหมดคุณอาจจะติดขัดทำอะไรไม่ได้ดังใจและบางคนอาจจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะบางครั้งถึงขั้นแบบว่าไม่สบายอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะมีอุปสรรครายล้อมรอบตัวคุณและการเงินยังเรียกว่ายังอยู่ในโหมดของการที่จะต้องแม้จะมีปัญหายังต้องไปไปทำในสิ่งที่ไม่อยากทำบางคนจะต้องเดินห่างออกห่างจากคนที่คุณรักเพื่อทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะส่วนเรื่องของการทำงานการทำงานเรียกว่ามีอุปสรรคถ้าคุณยังเด็กอยู่เจ้านายดุแบบนี้เลยนะคะ ถามว่าเขาโอเคไหมนะ ถือว่าเจ้านายจริงจังและเด็ดขาดกับคุณ เพราะเขาหวังดีกับคุณได้นะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ได้ไพ่ประจำตัวของคุณเลยนะ ดังนั้นความรักของคุณวันนี้ไม่แย่เลย เป็นความรักที่เรียกว่าสามารถเริ่มต้นอะไรได้ใหม่ๆ สามารถพูดอยู่ในช่วงของการพูดจา เจรจาพูดคุย และเริ่มต้นกับคนนี้ได้นะคะเขาคนนั้นจะเป็นคนที่มีบุคลิกเช่นเดียวกับตัวคุณเลยเอออาจจะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา ปากปากหวานน่ะเออคล่องแคล่วว่องไวปัญญาดีไหวพริบดีด้วยนะคะ ชาวพฤหัสคะวันนี้พลังชีวิตของชาวพฤหัสเป็นพลังงานของไพ่สามดาบนะคะวันนี้จะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งนะคะความขัดใจกับทุกคนอาจจะเกิดจากปัญหาในเรื่องความรักนี่แหละความรักมีเหตุอะไรให้คุณต้องทะเลาะกับคนที่คุณรักรวมทั้งอาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้าแทรกทำให้มีเหตุต้องทะเลาะเบาะแว้งกันและวันนี้ความรักจะเป็นต้นเหตุของเรื่องอื่นๆด้วยก็ได้นะคะมาดูในเรื่องของการเงินการเงินจริงๆคุณยังคงมีเงินใช้จ่ายอยู่อย่างสุขสบายนะคะไม่ได้มีปัญหานะการเงินถือว่าผ่านไปได้ส่วนเรื่องของการงานเรียกว่าการงานของคุณอาจจะต้องเดินทางไปไหนไม่หยุดอยู่นิ่งนะคะการงานของคุณถือว่าดีคุณยังขยันและแอคทีฟในการทำงานนะวันนี้ที่ต้องเตือนคือเรื่องความรักนะคะ ชาวศุกร์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวศุกร์เป็นพลังงานของไพ่สี่เหรียญนะคะเป็นเรื่องสิ่งที่คุณมักจะเป็นคนวิตกกังวลและก็กังวลห่วงคนอื่นอยู่เสมอและคุณมักจะทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเองคุณอนุรักษ์นิยมคุณเกรงกลัวการสูญเสียคุณมักจะทำอะไรแบบ safety first ไว้ก่อนและวันนี้คุณจะคิดมากในเรื่องของการเงินระวังเงินหายกำไรหดอะไรแบบนี้นะคะบอกได้เลยว่าการเงินคุณยังคงดีอยู่นะคะคุณสามารถสร้างเงินได้จากการทำงานโอ้บอกแบบนี้เลยว่าเงินคุณจะยังคงมีอยู่แต่คุณจะเก็บเงินของคุณไว้ไม่กล้าที่จะไปลงทุนอะไรจริงๆมันสามารถเริ่มลงทุนเริ่มโครงการอะไรใหม่ๆได้เพียงแต่ว่าคุณกลัวนะคะในเรื่องของการทำงานนี้ชาวศุกร์คุณเป็นคนมีความสามารถเออบอกแบบนี้นะคะอยู่ในโหมดของผู้ชำนาญการมีทักษะดีและลูกค้าบอกต่อใครทำงานฟรีแลนซ์วันนี้โดดเด่นมากเพราะคุณไม่ใช่แค่มีทักษะคุณยังขยันอีกด้วยนะคะในเรื่องของความรักความรักไม่แย่เลยนะจ๊ะคุณอยู่ในโหมดของการดูแลและคุณเข้าใจว่า การความรักของคุณสามารถที่จะดูแลให้คนที่คุณรักอยู่ได้อย่างมีความสุข และคุณจะยังคงจับมือเขาไม่ปล่อยไปไหนนะคะ ถือว่าดีเชียวแหละ ชาวเสาร์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวเสาร์เป็นพลังงานของธาตุไฟตามตัวตนของคุณเลยนะคะ เป็นพลังงานแห่งการมองหาซึ่งความมั่นคง และคุณจะไม่หยุดอยู่นิ่ง คุณมักจะมองหาโอกาสดีๆ แต่คุณก็จะยังคงใส่ใจคู่ของคุณหมายถึงว่าหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ วันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการงานโดยเฉพาะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาจะดี ดังนั้นขอพาร์ทไปเรื่องการงานด้วยนะคะ การงานของคุณนะ ถ้าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน คุณยังคงบริหารเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดี และถ้าใครเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การงานของคุณเรียกว่ามีโอกาสหยิบจับคว้าเงิน และสามารถบริหารการเงินนั้นได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เราก็กลับมาที่เรื่องการเงินนะ การเงินของคุณเนี่ยเอาเป็นว่าคุณน่ะรู้สึกว่าไม่ได้พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี แต่คุณก็ยังคงที่จะเก็บรักษาตัวเงินที่ตัวเองมีอยู่ เหมือนเรียกว่ามีทรัพย์นะ แต่ไม่กล้าใช้ทรัพย์ก็ได้ด้วยนะคะ และพยายามที่จะทำให้มันมั่งมียิ่งขึ้นอย่างนี้ก็ได้ ในเรื่องของความรัก อืมรับผิดชอบดูแลคนที่คุณรักดีอย่างนี้ได้เลย บางคนห่างไกลจากแฟนแต่กลับมาก็จะมีของฝากให้กับแฟนคุณด้วย แฟนคุณก็จะรู้สึกว่า อืม คุณอยู่เป็นแบบนี้เลยค่ะ พี่โบได้ทายดวงไปครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครดวงดียินดีด้วยค่ะ ใครดวงแย่เราต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะ เจอกันใน อี พี ต่อไปจ้า ไปแล้วจ้า